วันนี้มาทำอะไรครับ
เข้าแนวครับ คือจะพาไปดูของใหญ่ ห้องน้ำโรงเรียนใหญ่แค่ไหน ที่จริงก็ไม่จำเป็นต้องใส่แมสนะครับ เราฉีดวัคซีนเรียบร้อยสองเข็ม ขออนุญาตพูดเมืองนะครับ ผมเป็นคนเมือง อยู่เชียงใหม่ เชียงใหม่ เชียงใหม่ แต่กล้องลิ้นมุกแหละ
ใช่เมียง
เออ
อ๋อ
เชียงราย
กรุงเทพ
เออเอาเข้าไป ตากล้องกับตบมุกเลย
<laughs> ฮัลโหลความหมายอย่าง
อ๋อ ไม่ยังอ่ะ ฮะ จบแล้ว ทำวอล์ก
<laughs>
วันพรุ่งนี้นะครับ จะมีการสอบ สอบ สอบยังไงสอบยังไง เดี๋ยวสอบยังไง
เอาให้น้ำเงิน
เออสอบรอบเพศน้ำเงินนะครับ สำหรับนักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ มันคือการสอบชิงทุนนะครับ คือ ที่หนึ่งก็คือได้ได้แล้ว
ไม่รู้ครับ
ได้สี่พันครับ ได้สี่พัน เราก็จะเว้นระยะห่างให้เรียบร้อยนะครับ ตามที่รัฐได้กำหนดไว้ คือพวกผมนะมาทำเองเนี่ย <coughs> เหนื่อย เรียงเก้าอี้นี่ เดี๋ยวดูดูความเท่าเทียม เสียงอย่างว่าไง
อย่างเพลงแม่บ้าน เอามาจอดแล้วกัน
เออ นี่นะครับสำหรับน้องๆม สี่และม หนึ่ง นี่โรงอาหาร ปิดมายาวนานแล้วหนึ่งปีเต็มนะครับ โรงเรียนเราก็ค่อยๆพัฒนานะครับ ค่อยๆพัฒนาให้ขึ้นมาได้
เออตอนนั้นเป็นต้นไม้ไปตอนนั้นอ่ะ เฮ้ย ตรงเนี้ยเป็นต้นไม้ไป
อ๋อเพื่อนอันนี้มาอันนี้เพื่อนทำมาเป็นที่นั่ง เออเจ๋งว่ะ ได้สู้กับฉลาด นี่ให้ก็งงก็ให้มันที่เป็นอีกเลยวันนี้ที่เรามานะครับเรา เรามาทำความสะอาดห้องสถานนะครับ ซึ่งที่เราต้องทำความสะอาดนะครับเพราะตอนนั้นเราทำรก ที่มันรกนะครับเพราะว่าวัวชอบรื้อ
ครับ
ชิมาตบมุกเนี่ยโอ้โห
<laughs> แต่มุกไม่ทัน
อันยองเซโย
หมดเดี๋ยวหมดข้อโทรศัพท์มึงนะ
ว้ายไม่ได้
ฮาริ
ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ก็ มาที่ห้องสถาน
ห้าหัวเลย
<laughs> มาเก็บมาเก็บครัวห้องสถาน เก็บของเก็บครัว
เปิดได้
แล้วใส่ต้องใส่ไปนะ
แกเร็วๆ
เอ้ยเอา
เอ้ยอุ้ย
แล้วขึ้นน้ำหมายใส่ไปนะ
อีแกมันแดงแดง
น้ำหมายใส่ไปนะ
มึงมึงกินนะ
เฮ้ยเย็ด
แดกวิตามินซีนะ
เอ้ยได้อยู่สาวแว่น
สำหรับวันนี้เราเปิดคลิปด้วยกันไม่มีรองเท้าใส่
ไหนไหน
นี่
น้ำหนักเราบอกให้ไง
นี่มีปุ่น
ไปคาเฟ่ไปคาเฟ่แบบเท้าเปล่า
มีปุ่น
ถ้าสมมติเราโปรโมท
สวัสดีค่ะ
นี่ก็ได้เหรอ
ดังอย่างห้าคนนี่เราจะได้กาแฟฟรีหนึ่งแก้ว
ทุกคนวันนี้เราจะไปคาเฟ่นะคะ ที่สัมปะตองอยู่ตรง
นี่นะครับผู้นำทางของเรานะครับ จะรอดหรือจะหลงครับตอนนี้
ฮัลโหล
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ
ตอนนี้กำลังนะคะ เรากำลังอยู่ที่นี่
สุขุมคาเฟ่
มาเที่ยวกับแก๊ง
แกงเพื่อนๆนะทุกคนเนาะ
กำลังจะพากันไปถ่ายรูปนะคะทุกคน
เปิด
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆนะคะจะพาเดินดูนะคะ
เขียนอะไรวะ รอบๆนะคะ
ไปเลย ตอนนี้เราเจอเออไม่ใช่คนค่ะ อะไรก็ไม่รู้คนนี้
สิงสาง
โอ้ย
<laughs> ยอก
เอาหมาอบจนทรงเสื้อ
เออมา
รีบ
ตรง ตรง ตรงนั้นจะเป็นมุมหน้าร้านนะคะ ที่เรายืนเปิด เปิดเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ ทุกคน ตรงนี้เป็นเมนูนะคะ มาเลือกได้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปตรงนู้นนะคะ ตรงที่ไม่ค่อยมีคนตรง
ใช่เลยครับเรือเลยทุกคน
ข้างในนี่คนเยอะค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นที่ที่เราจะไป เอ่อ ไปหาเพื่อนนะคะ เป็นโต๊ะที่เรานั่งนะคะ ไปไปไป เปิดแบบผักนะคะ ทุกคน ผักอะที่ไม่ใช่ผลไม้นะคะ ผักที่ไม่ใช่ผลไม้ ตรงนี้นะคะ จะ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะเพื่อนเราค่ะ ตรงนี้พิง ไอ้ที่นั่นนั่นมาก แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรากำลัง มีปัญหากับการเลือกโต๊ะค่ะ คือโต๊ะตรงเนี้ยมันแดดมากมากทุกคน
นะคะ
เดี๋ยวเราจะมาพากกัน
นะคะนี่คือร้านนะคะ
อันอันนี้จะเป็น เอ่อ ชา
ชาพิษ
ชาพีช
เหมือนกันเลยเออเหมือนกัน
อันนี้แก้วเท่าไหร่ครับ ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาท ราคาไม่น่าเกลียดทุกคนนะคือราคาน่ารักอยู่นะคือแบบ นี่คือเราสั่งมานะทุกคนก็จะแบบมีกลิ่นของชา แล้วก็พีช
วันนี้ค่ะ
หมดพอดี
ชิมนี้นะคะก็คือชามะนาวนะครับทุกคน อืม
มีเกลไหม
ก็ เรื่องคนน่ารัก
มีเกลคุณน่ารักอ่ะ
ก็รับเทศกาลคริสต์มาส ก็คือรสชาติก็คือชามะนาวก็คือเปรี้ยว
ครับผม ครับ ชามะนาว
เปรี้ยวไหมก็คือเปรี้ยว
ก็ก็ชามะนาวอะครับ
เฮ้ยเราจะเดินไปตรงข้างในนะคะ ที่เป็นกระจกนะคะเดี๋ยวเราจะคุยกันเงียบๆนะคะ เดี๋ยวคนคนอื่น
ใช่ครับ
อันยองเซโย นี่นะคะ คือกระจกเราจะเห็นทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เราจะถ่ายรูปนะคะ
เออ
หนึ่งสอง สาม หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
นะคะนี่ก็เดินมาถึงอีกจุดหนึ่งมุมหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับก็เป็น เค้กแล้ว
รีวิวรีวิว
นี่คือเค้กและขนมนะครับเป็นช็อกโกแลต fudge cake นะครับ banoffee นะครับ blueberry cheese pie นะครับแล้วก็ครัวซองนะครับ plain croissant แล้วก็ช็อกโกแลต Danish นะครับ น่ากินมากทุกคนอยากจะว่าน่ากินมาก ใช่เออแล้วก็มี milk tea ที่เขาทำเองเขาเป็น milk tea brown sugar ของ
น่ากินมากอ่ะทุกคนที่มันเป็นแบบ banana
เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร banoffee เหรอ เขาเรียก banoffee แก พนักงานเขาน่ารักนะคะ นะคะพนักงานนะ เขายังไม่รู้ตัวนะครับว่าเราแอบถ่ายเขาอยู่นะคะ เราแอบเขาเห็นหน้าอะไรนะคะก็จะต่อไปนะเลย ไปคนไปจุดต่อไปกันเลย ฮะโอเค
เดี๋ยวจะพาไปดูมุมถ่ายรูปข้างนอก
นะคะนี่คือบริเวณด้านนอก
ตรงนี้จะเป็นเก้าอี้สีขาวไว้ถ่ายรูป
ใช่เป็นบริเวณด้านนอกของร้านนะครับ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูมุมถ่ายรูปกันนะคะ
เราจะมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะนะทุกคนแม้แต่ห้องน้ำก็ยังมีมุมถ่ายรูปนะทุกคนจำไว้
ตรงนี้นะคะจะเป็นอันมุมเอ่อต้นกระบองเพชร อ๋อนี่คือแบรนด์ก่อตราตราแบรนด์ เฮ้ยคล้ายๆแบร์เฮาส์เลยเนาะแต่ไม่ใช่นะคะทุกคนมันคือ มันคือสุขุมนะคะ นี่ทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูมุมอีกมุมนะคะที่มันเป็นเก้าอี้สีขาวแล้วสวยมากน่ารักมาก ตรงนี้เลยทุกคนเห็นไหม ไหนลองนายแบบไปนั่งไหนสิคะ เวลาเรานั่งนะคะเราจะไม่นั่งเต็มเก้าอี้นะคะทุกคนทริคในการถ่ายรูปนะคะ
ใช่เหรอ
อย่างนี้นะคะ เราก็จะไม่นั่งเต็มเก้าอี้นะคะแล้วก็เอาขาเข้ามา แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นตรงนี้นะคะทุกคนจะเป็นห้องมันเป็นห้องที่มีแอร์นะคะทุกคนมีเก้าอี้นั่งแล้วก็แบบโต๊ะเป็นแบบ โค้งแบบนี้นะคะเท่มากเข้าไปดูสองแต่ว่าตอนนี้มีคนนั่งอยู่นะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับ
ที่สุขุมคาเฟ่ครับทุกคนปิ้งปิ้งปิ้งอ่ะเอฟเฟกต์นะ
ปิ้งปิ้ง
เอฟเฟกต์นะ
กระดิ่งกระดิ่ง
หาความตัดต่อครับ
คนคนที่ดู ถึงคุณ จะเป็นไลฟ์โค้ชหน่อย
อู้ไทยหรืออู้เมืองนี่เออ
พูดไทยพูดไทยพูดไทยครับ
ซับไทยทำซับไทยเป็นอู้อู้เมืองก็ได้นี่เออ
มันไม่นี่เมือง
เมืองเมืองไหน
อีสาน
พูดพูดไทยนะครับพูดไทย ปกติผมก็พูดทุกวันนะครับ
โอ้คีโวคีบอกบอกเลย
ใส่ว่าไอ้เม็ด
คนแล้ว
เนี่ย
ฮะไม่
ร้ายในรีวิวไหม
มันคือปุ๋ยหรือว่าพืช ฮะเลยเกิดความสงสัยฮะเลยเอามาหินนะ ตุ้มมัน และให้มาดมจะรู้ว่า มันคือสารเคมีชนิดหนึ่งซึ่ง อยู่ในจำพวกโพแทสเซียม โพแทสเซียมคือมีส่วนผสมช่วยให้ต้นไม้มีการเจริญเติบโตซึ่งพืชนี้คือตระกูลตระกูลล้มลุกนะครับ
ไม่ลงเพลง
คือต้นไม้ต้องการอย่างมาก ต้นนี้ก็คือที่เอาตกแต่งคือ
สิบเอ็ดคน
บ้านปกติบ้านเราไม่มีนะครับต้นนี้เขาเรียกว่าต้น
ทุกคนไปดูเลยเลย
olive oil คือนำเข้าจากฝรั่งเศสไม่งั้นก็
คนดูสักสองครับ
ซื้อต้น หนึ่งพันสองร้อย ผมไปศึกษามาแล้วครับ โอเคครับจบเท่านี้กับการรีวิว้
อะไรทุกคนแล ว
ต้นไม้ที่ผมรู้จักแค่นี้ครับโอเคครับผมครับไปแล้วครับผมรีบ ที่ไปส่งข้อความให้เหรอ
ทำครับ
ไม่อย่างวะ
แค่มาเลยวะ
อุ้ยให้กินได้นะ มาหนึ่งเราจะกินมานานนะครับทุกคนหนึ่งสองสาม
แกเฮียนครูดีมเสร็จมันกินมาได้เปลือกมันน่ะ
กินเลย กูกินน้ำมึง กูส้มปาก
ถ้าก็อยากกินอ่ะ
กูต้องกูต้อง
อ่า
มานี่มานี่มานี่ให้กินนะ
โอ้กูต้องงานกูต้องกินส้ม
มันแบบแฟดแก
ว่าเขากินข้าวหรือยังเนี่ย
มา ดูครับ
มากินข้าวก็กิน
ให้ไม่กินข้าวต่อเลยนะ
นักพืชศาสตร์เราจะมาลองชิมมะนาวซึ่งจะมาวิเคราะห์ว่า
หนู
ถ่ายได้ยังไง
ในผลของมะนาวมีที่อะไรบ้าง
ห้ามค่ะมองได้ไหม
เกี้ยวเกี้ยวแบบดินเลย
มองได้ ห้ามค่ะ
Five minutes later.
เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยไหมอร่อยไหม
ไม่เอาเบอร์เขาปาก
ฮะ
มาหันหันพอกล้องบอกกล้องบอกกล้อง
พอดูกล้องก่อนอร่อยไหมอร่อยไหม
น้ำตาเยอะ
บอกคนดูบอกคนดูก่อน
อร่อยไหมอร่อยไหมบอกคนดูอร่อยไหม
เอาเปรี้ยว
มันเปรี้ยวก็ก็ไม่ไม่น่าต้องเปรี้ยวอยู่แล้ว
น้ำลายจะโต
นี่นะคะน้องมาร์กนะคะ
กล้วยไก่
น้องมาร์กกับเกม
เฮ้ยสู้เลยสู้เลย
อาร์วี
ฟาร์มไปไหนครับ
แล้วก็น้องโอปอนะคะ
มันด่าฟาร์ม
โอ้มันแจกอะ
น้องโอปอค่ะอยู่ไหนกันเนี่ย
น้ำเผือแจกอะ
ตายค่ะตาย
เอา
กูตาย
เอเทนนะคะ
ยังไม่ตายเลยค่ะ
โอ้
พอดีพี่พอดี
นี่ผู้กำกับเราค่ะ
skin สวยเลยไม่ตายออกหนักกันแบบ
รีวิวแว่นนะไกด์เป็นกองแสง
เรียบร้อยเรียบร้อย
โดนเฉยโดนเฉยเนี่ย
นะครับ
ไอ้ไป
นี่ลองใส่
ปล่อยกระสาว
ดูนะคะโอ้ย
มันจะเหลืองๆนะครับ
ปล่อย
เหมือนเข้าไปเจ็บ ครับมันจะเหลือง
แพ้สู้เลยเหรอ
เหลืองตรงไหนวะมาเห็นเหลืองน้ำเงินมากกว่า
จริงจะสู้ได้
ๆเอามาสะท้อนหน่อยเนี่ย สะท้อนสีน้ำเงิน
ไม่หมดความโหดของไอรีซะแล้ว
อะไรคะน้องพิง
ครับผม
ตายหรือยัง
ตายแล้วครับ
เออเอ้ย รีวิวนาฬิกานาฬิกา
นาฬิกานี้ครับ
เฮ้ยเชี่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 ยกูรอดรอด
มันมันแตกครับ
รอด
เฮ้ยของ Apple เลยอ่ะ
ดูไว้ดูไว้ดูไว้ทุกคนดู
ของนี่
อ๋อ
ไว้พี่แน่ยังไม่แค่แฮร์รอดอ่ะ
มาแตกทำไมมันถึงแตกอ่ะ
มันแค่ห่วงกันมากวันนั้นครับแล้วก็ไปตุบกับปืน
เกินไปไหม
อ๋อมึง
นี่นะคะสถานการณ์เกม
มึงขอเข้ามา
เอาไม่แค่มันยากเหี้ย แค่มันยาก
โอ้ยมองเห็นแล้วสักอย่างเลย
อืมไอเวนไอเวนนี่
ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเข้าไปแล้วเว้ยโอ้โหเฮ้ยเข้าไปแล้วเว้ย
ช้าแค่อะไร
ปวดแขน
ได้ขำป้อมแล้วว่ะโคตรสุดโคตรสุด เหี้ยโคตรสุด
ไปร้านปังเย็นนะคะ
เราจะไปกินของหวานกันทุกคน
คือถ้าใครไม่รู้จัก เขาว่าปังเย็นนี่คือไม่ใช่คนสันป่าตอง
แล้วเพิ่งกำลังเปิดนะ เขามาเป็นเจ้าแรกเลย
แน่นอน
เขาจะแม่อยู่ถึงบึ้ดป่ะ ไม่อยากได้แผ่นแล้ว
วันนี้วันนี้ วันนี้กายเลี้ยงนะคะ วันนี้กายเลี้ยง
ซื้อเดี๋ยวไปซื้อตัวแอร์
ไม่หรอ ไม่หรอ
ได้
ไม่ได้ก่อน
นี่ค่ะดูเมนูนะคะนี่เมนู
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ กินไม่หมด
โดนทิ้งให้กินคนเดียวครับ
มันเป็นอย่างไรครับ
ก็รับเฮีย
อันนี้ก็มาเอาเห็นพ้นแล้วครับ
กูหมดแล้ว
อันนี้จิ้มนะครับจิ้มครับจิ้ม
ใส่เขียวไว้ใน
หัวเข้าปากครับหัวเข้าปาก
ปิดคลิปครับบ๊ายบาย
ยังจะกลับแล้วนะคะ คุณเอ่อผู้กำกับ
ครับฝากกล้องไป
โอเคได้ได้
ฟังพี่เถอะปิดคลิปก่อน
ไม่เอากลับกลับบ้านแล้วจ้ะทุกคนไปเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย